ดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเอาอัน ดอกอันนั้นฟันสิงโตจ้ะ มันยังบ่บานอยู่จ้ะ มันยังบ่บาน <coughs> กำลังเป็นตุ่มกำลังกินพี่น้องจ้ะลวกกินน้ำพริกก็แซ่บ กินใบแล้วก็กินดอกพี่น้องบัดนี้ ดอกก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง ออกบ่หลายป้านี่พี่น้องจ้ะ ย่างหาเบิ่งเอา ได้เบิ่งละเล็กละน้อย ดอกเพิ่นยังบ่บาน กำลังกิน แต่เพิ่นบานก็งามงามเด้ดอกเพิ่นนะ ตุ่มๆอยู่จ้ะนี่ ยังตุ่มๆอยู่ กินใบแล้วก็กินดอก <laughs> คือจังดอกฟักทองดอกบักอือบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ้ะ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ มันสิเป็นจังซี่ ดอกเพิ่นนะ ดอกเพิ่นยังบ่บานพี่น้อง ดอกพันสิงโต มันสิเป็นจังซี่แหละ สิเป็นลักษณะนี้ ยังบ่บานเทีย ยังออกบ่หลายพี่น้องต้อง ยังเลาะเก็บ ดอกตุ่มๆ กอนี้ก็งามงาม ลวกกินกับป่นกับแจ่ว <laughs> กินต้น กินอันต้นเพิ่นแล้วก็กินดอกเพิ่นบัดนี้ งามนะพี่น้อง <laughs> มันยังบ่บาน สีเหลือง ย่างไปย่างมาก็พ้ออีกแล้วพี่น้องจ้า วันนี้ตั้งกล้องได้จักหน่อย <laughs> ยังอยู่เนิ่นเนิ่นอยู่นี่ ลวกกินน้ำพริกสุดยอดเลยพี่น้องจ้านี่ แซ่บอีกอย่างหนึ่งกับใบเพิ่น แซ่บคนละอย่างพี่น้อง งามเนาะ ลวกกินน้ำพริกจ้ะ ย่างหากันได้หลายๆ หม่องอันพ้อหม่องหลายๆ ก็อยู่ได้ตั้งกล้องเก็บพี่น้อง ป่านี่ก็บ่ได้ไกลบ้านเด้พี่น้องจ้า ดูคลองจ้ะ ทางคลอง นี่คลองน้ำจ้ะ มันก็เป็นหมู่บ้านพี่น้อง จักหน่อยใบอันเพิ่นดอกเพิ่นก็ปลิวไปตะพืดตะพืดเด้นี่เป็นนั่นนะ ปลิวไปไสก็ไปเกิดอยู่นั่นแล้ว อันนี้เพิ่นเกิดอยู่ ทุกทิศทุกแดนนะ ต้นฟันสิงโต งาม เกาะนี้ หายาก บ่ค่อยออก บ่ค่อยได้ออกหลายช่วงนี้ บ่ได้เก็บยาวต้องย่างหาพี่น้อง <laughs> ดอกเพิ่นสีเหลืองยังบ่บานดีเที่ย ได้หลายเติบอยู่พี่น้องจ้า เก็บต่ออีกจักหน่อยเนาะ ลวกเราก็ได้หน่อยนิดนี่ <laughs> เก็บต่ออีกจักหน่อยพี่น้องจ้า โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเพิ่น อันซุมเพิ่นบานเพิ่นปลิวไปเบิดแล้วนี่ <laughs> เหลือแต่ต้น เหลือแต่อันนี้มันจุ่มเพิ่นนี่เด้ บานปลิวไปเบิดแล้ว ปลิวไปเบิดแล้ว เหลือแต่ก้านเพิ่นเลยนี่ กำลังอ่อนดีเนี่ย ย่างหา <laughs> เด้ พี่น้องเพิ่นบานแล้วนี่ เม็ดเพิ่นก็อยู่ในนี่นะ เม็ดเพิ่น เพิ่นบานสิเป็นสิล่ะ ดอกฟันสิงโต <laughs> กินต้นก็กินดอก กินทุกอย่าง <laughs> เก็บทุกอย่างที่กินได้ <laughs> ลมวอยๆ คือฝนสิตกนี่พี่น้องจ้า หนาวหนาว <laughs> กำลังสิบานนะ เคยกินบ่เพื่อนๆเคยกินบ่จ้ะพี่น้องจ้ะเก็บไปกินลองมึงได้จ้ะแกงใส่เห็ดก็แซ่บแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บก้านเพิ่นนี่นะ ดอกก้านเพิ่นแกงเลยแซ่บจ้ะ ดอกตุ่มๆ ย่างไปอีกพี่น้องค่ะพ่อ นั่นได้ต้นหนึ่ง บ่งามต้นนั้นบ่เอาดอก ต้นนี้จะงามนี่ก่อนนี่งามจ้ะ โอ้อ่อนอ่อน นี่ดอกอ่อนๆนี่พี่น้องนี่บ่ต้องไปลอกยากนี่ ล้างลวกเลยจ้ะ นี่งาม โอ้ย ก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายเติบแล้ว ต้นเพิ่นบ่สูง ดอกเพิ่น ยังบ่งาม ปานใดป่าหนึ่งอีกงามงามหั้นบ่ได้ไปพี่น้องเวลาบ่หลายจ้ะมื้อนี้ เวลาบ่มีหลาย ตกย่างไปอีกไกล เวลาบ่หลาย เวลาน้อยๆ เก็บเอาพอได้ไปกินบัดหน้าจั่งสิไปเก็บป่าใหญ่ๆว่าซั่นมีเวลาน่ะจ้ะ ป่านี่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้ <laughs> ป่านี่ก็ได้หลายเติบพี่น้องจ้ะ ได้หลายเติบ นี่ก็พอแล้วล่ะพี่น้องจ้า ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องอย่าฟ้าวทิมกันเด้อจ้า โอ้ เมื่อย เก็บอีกจักหน่อยก็ก่อนนี้ล่ะเก็บอีกก่อนนี้ก็สิกลับแล้วจ้ะหนาวก็หนาวเพราะว่า ก็ยังหลายอยู่เดิพี่น้องคันสิเก็บอีกหั้นนะก็ว่าสิเก็บจักหน่อยนี่ก็สิ พอแล้วเด้อจ้ะ เก็บกันอยู่นี่ดอนนี้จักหน่อยก็สิกลับเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งนำกันอีกไปจักหน่อยเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า